สนับสนุนโดย BYD Dolphin Nestle Boost Optimum
สวัสดีครับข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สุรินทร์ ที่วัดโกฏสุขสำราญ อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์วันนี้มีงานสร้างโบสถ์และพระกริ่งจอมพลสุรินทร์รุ่นหนึ่ง พิธีปลุกเสกพระไม่ได้ปลุกเสกแบบธรรมดาแต่ปลุกเสกบนท้องฟ้าครับ นี่ครับพระเกจิ3รูปนั่งเฮลิคอปเตอร์เตรียมพร้อมขึ้นไปปลุกเสกพระเหรียญและพระกริ่งจอมพลสุรินทร์ นอกจากนี้ยังมีการโปรยทานด้วยพารามอเตอร์ เป็นแบงค์ใบละ20 บาท 10,000 ใบรวมเบ็ดเสร็จ 200,000 บาทชาวบ้านมารอรับเงินโปรยทานกันเยอะมาก พอนักบินโปรยทานลงมา ชาวบ้านก็เข้าไปแย่งเงินโปรยทาน มีความสุขสนุกสนานกันทุกเพศทุกวัยเลยครับ สถานที่ปลุกเสกวิลิศมาหรามากนั่งรถออกมาไปชัยภูมิ ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลลาดใหญ่วันนี้มีกิจกรรมเดินวิ่งลาดใหญ่หมื่นแสนเพื่อสุขภาพครั้งที่1คุณอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี งานนี้เป็นงานวิ่ง5 กิโลแบบสนุกสนาน ไม่เน้นผลการแข่งขันครับจุดเด่นของงานวันนี้ นอกจากจะอยู่ที่การวิ่งแล้วก็คือไก่ย่างลาดใหญ่สินค้าโอท็อปของดีเมืองชัยภูมิ ไก่ย่างลาดใหญ่เมื่อก่อนชาวบ้านจะขายให้ทานกันบนรถโดยสารประจำทาง มีเอกลักษณ์อยู่ที่ไม้หนีบไก่ครับเป็นไม้ไผ่ผ่าซีก3แขนงหนีบไก่1ตัว รสชาติของไก่ออกเค็ม กินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ ไม่ต้องมีน้ำจิ้ม ทำให้สะดวกในการทานบนรถ ท่านผู้ว่าแสดงเป็นผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถประจำทางคนขายไก่ย่างจะนำมาขายที่ริมหน้าต่างรถ เมื่อทีมงานแจ้งว่านักวิ่งใกล้จะมาถึงเส้นชัยแล้วท่านผู้ว่าก็รีบมาเตรียมไก่ไว้รอนักวิ่ง ลีลาการดึงไม้หนีบไก่ออกการสับไก่ทะมัดทะแมงมาก ไก่ย่างลาดใหญ่น่าทานมากสมคำร่ำลือจริงๆนักวิ่งมาถึงเส้นชัยแล้วครับ สองคนนี้เข้าเส้นชัยพร้อมกัน ดูวิธีหาผู้ชนะครับ
เหมือนกันเข้าเส้นชัยเท่ากันพอนะ
หลังเข้าเส้นชัย นักวิ่งทุกคนมีอาหารรับประทานครับ อาหารมี2อย่างไก่ย่างลาดใหญ่กับข้าวเหนียว และข้าวต้ม เป็นที่น่าสังเกตว่าข้าวต้มเหลือเยอะมากครับ แทบไม่มีใครสนใจเลยส่วนไก่ย่างนักวิ่งมาต่อแถวเข้าคิวยาวมาก
ทีมสวีเปอร์ไว้คอยกำกับอำนวยความสะดวก
งานนี้เป็นงานวิ่งแต่ไม่เน้นวิ่งเน้นกินไก่ครับ
ท่านนายกสราวุธ
เอาแข่งวิ่งมาโปรโมทไก่ย่างซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปครับน้องรุ่นต่อมาไปอุทัยธานี ที่โรงเรียนอนุบาลสว่างอารมณ์อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี วันนี้มีพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อยให้แก่นักเรียนชั้นอนุบาล3และนักเรียนชั้นป .6 หลังเสร็จพิธีมอบวุฒิบัตรพ่อแม่ผู้ปกครองมอบของขวัญและถ่ายรูปร่วมกับบุตรหลาน บรรยากาศคึกคักมาก ของขวัญที่เตรียมมาให้บุตรหลานมีทั้งช่อธนบัตรช่อดอกไม้ตุ๊กตา
อ้าวมอบให้น้องเลยครับ
น้องๆนักเรียนหญิงกลุ่มนี้ได้พวงมาลัยธนบัตร บางคนได้แบงค์500ของจริงแต่บางคนบอกว่าของหนูเป็นแบงค์500ทิป
เยอะเลยครับเนี่ย
แบงค์500ค่ะ แบงค์500ทิปค่ะ
อ๋อ ใครให้แล้วเนี่ย
เอาเพื่อนค่ะ
ก็ดีใจไหมที่เพื่อนให้
ดีใจค่ะที่ได้ของทิปค่ะ
ไว้รอจบปริญญาเนาะ
ค่ะ
นี่ช่อดอกไม้ทำจากขนมโปรดคุณแม่นำให้ลูกสาวน่ารักมาก
ดูธรรมดาไป วันนี้เลยมาแปลกๆครับ
ต่อด้วยพิธีการในห้องประชุม คณะครูและนักเรียนที่เรียนจบชั้นอนุบาล3และป .6 เดินลอดซุ้มไม้เรียวที่นักเรียนชั้นป .5 เข้าแถวชูเป็นซุ้ม คล้ายกับการลอดซุ้มกระบี่ของทหารตำรวจเลยครับผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าซุ้มไม้เรียวเป็นไม้เรียวทางความคิดไม่ใช่ไม้เรียวสำหรับตีนักเรียน เสร็จแล้วมีพิธีขอขมาผูกข้อไม้ข้อมือบายสีสู่ขวัญอวยพรให้ลูกศิษย์พบแต่ความเจริญก้าวหน้า
ยื่น ได้คนเก่งนะคนดีนะ
หลังจากจบพิธี มีการเล่นโต๊ะจีนและคอนเสิร์ตเป็นวงดนตรีที่คุณครูรวมตัวกันบรรยากาศสนุกสนานมากทั้งคุณครูและนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนชายคนนี้ลีลาเร้าใจมากเอวหวานสุดๆไปเลย การยกย้ายสายเอวเนี่ยครับที่เรียกเอวไปไม่ไหวต้องลุกส่งท้ายไปฮังการี ที่หมู่บ้านโบราณฮอโลโค หมู่บ้านโบราณที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกตั้งอยู่ทางตอนเหนือของฮังการี มีงานประเพณีสาดน้ำที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี แต่เจาะจงว่าจะสาดน้ำใส่หน้าผู้หญิงที่ยังไม่เคยแต่งงานเป็นประเพณีที่จัดขึ้นในช่วงอีสเตอร์ หรือเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา การสาดน้ำใส่หน้าผู้หญิงดูโหดเอาเรื่องทีเดียว ผู้ชายสองคนจับมือสาวขึงทั้งสองข้าง ส่วนผู้ชายคนที่สาม สาดน้ำถังใหญ่ใส่หน้าสาวแบบเต็มๆ จนเปียกโชกไปทั้งตัวแต่สาวที่โดนน้ำสาดหน้าดูยิ้มแย้มแจ่มใสดี เพราะเชื่อว่าจะเป็นการชำระล้างร่างกายของเธอให้บริสุทธิ์สมบูรณ์พร้อมมีลูก ผู้หญิงที่ถูกผู้ชายสาดน้ำใส่หน้าเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยแต่งงานมาก่อน การสาดน้ำใส่ผู้หญิงเปรียบเหมือนการรดน้ำดอกไม้ให้สดชื่น ประเพณีสาดน้ำใส่ผู้หญิงช่วงเทศกาลอีสเตอร์มีคนบอกว่าการสาดน้ำใส่หน้าผู้หญิงแบบนี้ ดูโหดเกินไป แต่ในอดีตเมื่อหลายร้อยปีก่อนโหดยิ่งกว่านี้ ปัจจุบันทำเบาลงครับจับโยนแม่น้ำอันตรายเกินไปพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่